สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 วันนี้เวลา 16:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทรงประเคนพัดรองที่ระลึก พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ ผ้าไตรและย่าม แด่บรรพชิตจีนและยวน ทรงรับการถวายพระพรชัยมงคลของบรรพชิตจีนและยวน จากนั้น ทรงจุดเทียนพระมหามงคลหนึ่งคู่ ซึ่งตั้งอยู่บนธรรมาศิลา เทียนเท่าพระองค์ ธูปเทียนท้ายพระที่นั่งบูชา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระสามพุทธพันนี พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระพุทธเลิศล่านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการหน้าธรรมาศิลา ทรงกราบ จากนั้นถวายพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ แด่พระสงฆ์ที่จะเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม ทรงจุดเทียนที่โต๊ะหน้าอาสน์สงฆ์พระสงฆ์สวดนวคหายุสมธรรม และทรงจุดเทียนที่บัตรเทวดาบนแท่น ซึ่งตั้งอยู่ตรงพระทวารกลาง เสร็จแล้วเสด็จลงจากพระอุโบสถ ประทับรถยนต์พระที่นั่งที่ประตูเกย หลังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย เมื่อเสด็จเข้าสู่พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษ์อ่านประกาศกระแสพระบรมราชโองการ สถาปนาสมณศักดิ์ชั้นสมเด็จพระราชาคณะ และรองสมเด็จพระราชาคณะ จบแล้วทรงประเคนสุพรรณบัตรและหิรัญญบัตร พัดยศ ผ้าไตร เครื่องประกอบสมณศักดิ์แด่สมเด็จพระราชาคณะ และรองสมเด็จพระราชาคณะ แล้วทรงประเคนสัญญาบัตร พัดยศ แด่พระสงฆ์ที่ได้ทรงตั้งสมณศักดิ์ใหม่ และพระราชทานสัญญาบัตรฐานันดรศักดิ์แก่ประธานพระครูพราหมณ์ ประจำพระราชสำนักตามลำดับ พระสงฆ์10 รูปเจริญชัยมงคลคาถา ชาวพนักงานลั่นฆ้องชัย ประโคมสัง แตรดุริยางค์ จากนั้นทรงหลั่งทักษิโณทก เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์85 รูป ขึ้นนั่งอาสน์สงฆ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์และธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปพระเคราะห์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตร ทรงกราบ ทรงประเคนพัดรองที่ระลึกในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7 รอบแด่สมเด็จพระราชาคณะประธานสงฆ์ทรงประเคนพัดรองที่ระลึกแด่สมเด็จพระราชาคณะรองสมเด็จพระราชาคณะ และพระราชาคณะรวม85 รูป สมเด็จพระราชาคณะถวายศีลพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนที่ฝาครอบพระกิ่ง แล้วทรงประเคนครอบพระกิ่งแด่สมเด็จพระราชาคณะประธานสงฆ์ ระหว่างพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เสด็จขึ้นพระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราช สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบเกียรติบัตรแก่พ่อดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2554 ค่ะ วันนี้เวลา 13:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการมอบเกียรติบัตรแก่พ่อดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2554 ณ อาคารใหม่สวนอัมพรซึ่งคณะกรรมการจัดงานวันพ่อแห่งชาติร่วมกับสมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษาจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชบิดาแห่งชาติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 อีกทั้งเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและให้ลูกตระหนักถึงความสำคัญและแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อพ่อผู้มีพระคุณ โดยในปีนี้มีพ่อจากหลากหลายสาขาอาชีพทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเข้ารับรางวัลจำนวน 345 คน พร้อมกันนี้ได้มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนผู้มีความประพฤติดีแต่ขาดทุนทรัพย์ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศจำนวน 120 ทุนด้วย